สวัสดีนะคะ สวัสดีในเช้าอีกหนึ่งวัน ท้องฟ้าสดใสมากเลย สีฟ้าก็คือสีฟ้า สีขาวก็คือสีขาว อันนี้คือเรื่องจริง แต่ตอนนี้ทุกคนรู้ไหมว่าความรู้สึกของแต่ละคนเป็นสีอะไรคะ ก็ทุกสีสันที่แต่ละคนชื่นชอบ ว่าฉันชอบสีนู้นสีนี้ สีทุกสีจะรวมกันออกมาเป็นสีรุ้งใช่ไหมคะ มีความหมายของแต่ละสีแฝงอยู่ในนั้น ตามที่การเรียนรู้ของในโลกมนุษย์ของเราเนาะที่จะบ่งบอกความหมายอะไรบ้าง ความรู้สึกของแต่ละคนต่อสีที่เห็น สีเขียวก็ให้ความรู้สึกของการสบายตานะคะ สีฟ้า สีขาวของท้องฟ้าก็ให้ความรู้สึกของธรรมชาติ สดใส สีชมพู สีแดง ความรักใช่ไหมคะ ร้อนแรง แต่ทุกสีก็ล้วนมาเติมเต็มให้ความรู้สึกของเรามีความสุข มีความเบิกบาน มีความสดใส จะขาดสีใดไปสีหนึ่งไม่ได้เลย พี่ฝนว่าอย่างนั้นนะคะ และเวลาที่เราเห็นสีสัน เวลาเพื่อนๆแต่งตัวใส่เสื้อผ้า ให้ความรู้สึกอะไรกันบ้างเนาะ ของศาสนาก็ให้ความรู้สึกว่า โอ้ สีดำเป็นความรู้สึกของการไว้ทุกข์ใช่ไหมของขนบธรรมเนียมประเพณี แต่ของศาสนาอีกศาสนาหนึ่งก็บอกว่า การไปพบพระเจ้า มันเป็นความรู้สึกของสิ่งที่ดี เป็นเป้าหมาย เป็นคำสอนของศาสนา แต่ศาสนาทุกศาสนาดีหมดเลย เป็นความรู้สึกที่ถูกกลั่นกรอง ถูกการเรียงร้อยออกมาเป็นเวลานานอ่ะพี่ฝนก็พูดกันไปเช้านี้ แต่ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องของพี่ฝนมีความสุขในทุกลมหายใจนะคะ เลยจะเอาวิวของเมื่อเช้าพี่ฝนกับหลานก็ไปว่ายน้ำมาแล้วนะคะ ก็ออกกำลังกาย เช้านี้สระที่นี่สะอาดมากเลยนะคะ เปรียบเทียบกับเมื่อวานที่หาที่พัก มันก็เป็นประสบการณ์จริงที่เราจะต้องเลือกนะคะ ถ้าในเหตุการณ์หนึ่งอย่างของพี่ฝนเองที่เจอมาเนี่ยก็คือที่พักกับสระว่ายน้ำพี่ฝนเนี่ยค่อนข้างเลือกในเรื่องของที่พัก แต่หลานเลือกสระว่ายน้ำซึ่งพี่ฝนก็มาจบที่สระว่ายน้ำค่ะ <laughs> เพราะจุดมุ่งหมายแล้วก็คืออยากให้หลานได้ว่ายน้ำได้มีความสนุก ในช่วงปิดเทอมก่อนที่จะเปิดเทอมนะคะ และพี่ฝนเองก็มีความรู้สึกมีความคิดนะคะว่าพี่ฝนก็อยากให้รางวัลกับตัวเอง ตอนนี้ที่คิดไว้แล้วก็ตั้งเป้าไว้นะคะ ก็คืออยากจะมาพักเดือนละ1ครั้ง ให้รางวัลกับตัวเองนะคะ ให้รางวัลง่ายๆ ให้เลยค่ะ ไม่ต้องรอ เพราะว่าที่ผ่านมาก็แบบว่า โอ๊ย เดี๋ยวเรามีเงินก่อน แล้วมีเงินสักเท่าไหร่ เราถึงจะทำความรู้สึกของตัวเองให้มีความสุข ก็ลงมือทำเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นความคิดของพี่ฝนนะคะ ก็ใครที่คิดว่าโอ๊ยต้องทำนู่นทำนี่ก่อน ฉันถึงจะมีความสุข ฉันเก็บเงินไว้ใช้ตอนอายุมากๆ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ในเรื่องของการใช้จ่ายเนาะ ก็จะมีเรื่องของซิกจาใช่ไหมคะ มีการ เราก็จากรายได้ของเรา เราจะสะสมเท่าไหร่ เราไว้ใช้จ่ายเท่าไหร่ พี่ฝนคิดว่าเพื่อนๆพี่น้องของพี่ฝนที่มาอยู่ในจิตวิญญาณเดียวกันในความคิดความชอบเดียวกัน จะมีความคิดคล้ายๆกัน ซึ่งแต่ละคนก็คือจะมีการแบ่งสรรปันส่วนไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราไปนึกถึงค่าใช้จ่ายก่อน ก่อนที่เราจะนึกถึงความสุขเล็กๆน้อยๆในการที่เราออกมาท่องเที่ยว การสะสมประสบการณ์ การให้รางวัลกับตัวเองมีส่วนสำคัญนะคะ ถ้าเราไม่มีความสุข เราทำทุกอย่างแล้วเราเครียดเราทุกข์ มันก็ จะเสียเวลาในการที่เราจะปล่อยเวลาให้ผ่านไป1วัน เพราะไม่มีใครรู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะได้มีลมหายใจตื่นมาแล้วได้เสพความสุข ของเราหรือเปล่า รอจนถึง 55 รอถึง 60 ค่อยมีความสุข มันก็จริงๆตอนนี้ในหลักของวิทยาศาสตร์แล้วอายุคนเรามันก็ มากขึ้นเนาะ มันก็ไม่ใช่เรื่องผิดที่เราจะนึกถึงอนาคต แต่ว่าในทุกลมหายใจเราตอนนี้มันคือเรื่องจริง ถ้าในปัจจุบันขณะนี้ในเรื่องของอยู่กับปัจจุบันก็กลับมาในหัวข้อนี้ที่พี่ฝนก็อยากให้ความสำคัญของการอยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจ อยู่กับทุกวินาทีนี้ ถ้าทุกวินาทีเรามีความสุข อนาคตเราก็ต้องมีความสุขถูกต้องไหมคะ นี่แหละใจความของในเรื่องของความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้พี่ฝนก็อยากจะเอาวิวของ สระน้ำแล้วก็สีเขียวนะ สวยไหม ก็อยากจะ ให้เพื่อนๆพี่น้องของพี่ฝนมีความสุขกันง่ายๆนะคะ ไม่ต้องรอเวลาค่ะ ตอนนี้ในเหตุการณ์ที่เราเจอในแต่ละวันเช้ามาเราตื่นมาเรามีลมหายใจ นึกไปเลยค่ะ วันนี้เราจะเล่นสนุกอะไรดีนะ เหมือนที่พี่ฝนโพสต์ไปในข้อความนะคะ ในเพจเมื่อ 2-3 วัน เพื่อนๆเห็นกันไหมเอ่ย นั่นแหละ ก็อยากจะให้ทุกคนคิดว่าเราจะมีความสุข เราจะมีความสนุกอะไรกันดีนะ แล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ ถ้าเราตีความไปในเรื่องของความสุข ความสนุก แล้วเราก็จะมีความสุขง่ายๆนะคะ บางคนก็บอกว่า อุ๊ย เจอเหตุการณ์นี้ฉันเครียดจังเลย ลองหาดู ลองคิดดู ลองใช้แบบ มีสติ พี่ฝนก็เจอเหตุการณ์ที่ไม่ได้ต้องการเหมือนกัน ในการที่จะหาที่พักนะคะ แต่ผลสุดท้ายเราก็ต้องเลือก เราเลือกในสิ่งที่ดีที่สุด ว่าเราอยากให้ความสำคัญกับตัวเรา และผลสุดท้ายความสุขก็เข้ามา ความสุขในสิ่งที่เรามองหาง่ายๆ ก็เข้ามาง่ายๆเหมือนกันนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่น้องของพี่ฝนมองเหตุการณ์ทุกอย่างตีบวกนะคะ ถ้าตีไม่ได้ก็ขอให้มีสติ ค่อยๆอยู่กับลมหายใจเรา ค่อยๆค่อยๆนะคะ อยู่กับลมหายใจของเรา คือเวลาเราเครียดเราทุกข์อะ เราจะคิดอะไรไม่ออกเลย เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาอยู่ในภาวะปกติก่อนนะคะ พี่ฝนก็เจอ เมื่อ2วันก่อนก็ <laughs> เนาะไม่อยากพูดว่าตัวเองก็ไปอยู่ในสภาพคับขัน โอ้โห หายใจแทบไม่ออกเลยค่ะ แต่ผลสุดท้ายการมีสติก็กลับมาได้ แล้วก็ชนะ แล้วก็คิด คิด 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 หาทาง แล้วผลสุดท้ายพี่ฝนก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้อย่างราบรื่น ก็ยังไม่พร้อมที่จะเล่าเหตุการณ์นั้น เดี๋ยวสักระยะหนึ่งสักพี่ฝนคิดว่านัก 2-3 วันพี่ฝนก็น่าจะเล่าเหตุการณ์อันนั้นได้นะคะ ก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่น้องเหมือนกันว่าถ้าเจอเหตุการณ์นี้ เพื่อนๆพี่น้องของพี่ฝนน่าจะแก้ไขสถานการณ์ได้ เพราะแต่ละคนโอ้โห มีการนั่งสมาธิดูลมหายใจมีความสุข แล้วก็ยกระดับกันมาเยอะแยะมากและเวลาถึงเวลาคับขันก็จะได้นำมาใช้ได้อย่างทันทีทันใดเลยนะคะ ประสบการณ์ของเราบางทีอาจจะเป็นประโยชน์กับผู้อื่นได้ในเวลาที่เขาคับขัน เดี๋ยวพี่ฝนมาเล่าให้ฟังนะคะ อันนี้ก็เอาประสบการณ์ในเรื่องดีๆของการมาท่องเที่ยวมาเล่าให้ฟังก่อนนะคะ วันนี้ก็เนี่ยสระน้ำอันเนี้ยในการที่พี่ฝนมาเลือกเนี่ย ตอนแรกก็ไม่รู้นะคะว่าแตกต่างจากที่อื่น โรงแรมเขาเล็กๆนะคะ แต่ว่าสระน้ำของเขาเป็นสระน้ำที่ไม่ได้ใช้คลอรีน เป็นสระน้ำที่มีการบำบัด ไม่แน่ใจว่าเห็นไอ้ตรงที่เป็นสีขาว ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม เห็นมือพี่ฝนไหม เห็นนิ้ว ไม่ใช่เห็นมือ เห็นนิ้ว เนี่ยตรงขาวๆเล็กๆตรงเนี้ยค่ะ มันจะมาจากท่อ เนี่ยค่ะ ก็คือการบำบัดของเขามีตลอดเวลาเลย แล้วการบำบัดของสระน้ำที่นี่ก็คือบำบัดด้วยน้ำเกลือ ไม่ใช่คลอรีนนะคะ เขามีการบำบัดตลอดเวลา อันนี้พี่ฝนก็มาเจอมารู้ตอนที่มาใช้บริการแล้วลงไปว่ายน้ำ หลานก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมน้ำมันกร่อยๆ พี่ฝนก็มันก็น่าจะเป็นแค่แบบรสชาติ แล้วพอได้ลงไปว่ายจริงๆ ก็คือมันเป็นระบบที่บำบัดด้วยน้ำเกลือนะคะ เป็นสระน้ำ ซึ่งทั่วๆไปแล้วสมัยก่อนพี่ฝนก็รู้แต่ว่าเขาบำบัดด้วยคลอรีน การถ่ายน้ำด้วยคลอรีนนะคะ แล้วมันก็ทำให้ผมหยาบผิวเสียอะไรเงี้ย พี่ฝนก็ไม่ค่อยเล่น ไม่ค่อยอยากเล่นน้ำสระ แต่พอสระอันเนี้ย นี่กว้างไหม เมื่อวานพี่ฝนก็ไปนั่งอยู่ตรงข้างล่างนะคะ เห็นไหมมีเก้าอี้นะคะ แล้วก็จะเป็นแนวต้นปาล์มตรงเนี้ยค่ะ เนี่ย โอ้ เนี่ยสวยมากเลย เมื่อวานไปนั่งอยู่ตรงเก้าอี้นอนข้างล่างนะคะ อันนี้พี่ฝนอยู่ชั้น 5 นะคะ เป็นโรงแรมเล็กๆ แต่ก็ได้เรื่องของธรรมชาติที่ไม่เล็กไม่น้อยเลย เป็นเรื่องที่สมบูรณ์แบบของธรรมชาติจริงๆนะคะ แล้วก็ความใส่ใจของเจ้าของนะคะ แล้วก็เรื่องความสะอาดดีมากเลยนะคะ จะเห็นพนักงานเขาทำความสะอาดตลอดเวลา โอเคนะคะ แล้วไว้พี่ฝนจะมาถ่ายทอดนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับทุกลมหายใจ สวัสดีค่ะ